คันนี้แนะนำมาก ๆ นะครับ รถใหม่เกือบ สองแสนสี่หมื่น วันนี้เราขาย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หายไป หนึ่งแสน บาทนะครับ รถเจ้าของเดียวเงินสดไม่ติดไฟแนนซ์มี warranty ศูนย์เหลือถึงเดือน แปด สองพันยี่สิบหก กับเลขไมล์ สามพัน กิโล และเจ้าคันนี้ Kawasaki Eliminator สี่ร้อย Special Edition นะครับ มาฟังเสียงท่อ Diablo กันหน่อย โคตรคุ้ม เลขไมล์สามพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ สีดำสวย ๆ เลยคันนี้นี่มีตัวต่อตรงนี้ให้ด้วย นี่สำหรับชาร์จนะครับ เนียน ๆ กันไป มาดูมีของอะไรมั่ง การ์ดหม้อน้ำ Diablo นะครับ กาบด้านข้าง Eliminator นะครับ ท่อ Diablo นะครับ แล้วก็มีเบาะซ้อนพนักพิง เอ้ยเบาะซ้อนกับพักเท้าให้ แล้วก็มี rack หลังด้วยพร้อมใช้งานเลย นี่ของ Endurance นะครับ สวยกริบเนียนทุกจุดตีนเป็ดมีมาให้เรียบร้อยกับข้างด้านนี้ก็มีนะครับ โคตรจะคุ้มอีกครั้งนะครับป้ายแดงคันนี้ สองแสนสี่หมื่น เกือบ สองแสนสี่หมื่น วันนี้เราขายเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรถเจ้าของเดียวเงินสดวิ่ง สามพัน กิโลแบบนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยไม่ควรพลาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ